ทั้งหมดยี่สิบถ้วยยี่สิบบาทค่ะ
ทำไมยี่สิบบาทอ่ะ
ฉันเสิร์ฟผิดอะค่ะฉันเสิร์ฟเกินไป ห้าถ้วย
ไม่ได้นะพี่บิ๊ก เราไม่ได้เป็นคนผิด ควรจะจำใส่กะโหลกและสมองไว้นะว่าไม่ควรมาเสิร์ฟผิดอีกอะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า เอาไปแค่นี้แหละ
แม่ค้า มานี่หน่อยสิ
เออ ลูกค้ามีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
นี่แม่ค้าเอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย
อืม ก็ ข้าวต้มหมูไงจ๊ะเกิดอะไรขึ้นเหรอหรือว่าไม่อร่อยหรือว่ามีอะไรตกอยู่ในถ้วยคือฉันก็ขอโทษนะจ๊ะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆเออเอาเป็นว่าคือ
เออเปล่าค่ะ ไม่มีอะไรแค่ฉันจะบอกว่าข้าวต้มหมูเนี่ยมัน อร่อยมาก แต่เอ๊ะ แม่ค้าเป็นอะไรปะเนี่ยทำไมดูร้อนๆตัวทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
โอ้ยเปล่าจ้ะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกจ้ะ
ก็แล้วไป เอ่อของฉันเท่าไหร่จ๊ะ สิบถ้วยสิบบาทเนาะ
ใช่จ้ะ
ฉันให้ยี่สิบเลยจ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
ข้าวต้มอร่อยแล้วก็ถูกแบบเนี้ยเดี๋ยววันหลังฉันพาเพื่อนมากินนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
จ้า
อะไรก็ได้แล้วแต่ป๊อปเลยอ่ะ
อุ๊ย บิ๊ก ร้านข้าวต้ม เดี๋ยวนะ เฮ้ย ถ้วยละหนึ่งบาทเองอะทำไมถูกจังเลยอะ ป๊อปอยากกินอะ
อยากกินเหรอ
อืม
ถ้าอยากกินก็ไปดิ
เอาดิ โห แม่ค้า ข้าวต้มถ้วยละหนึ่งบาทเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ รับเลยไหมจ๊ะ อร่อยนะ
อืม ก็ได้ งั้นฉันเอามาก่อนห้าถ้วยนะ
ถ้างั้นผมเอาห้าถ้วยเหมือนกันครับ ถ้าไม่อิ่มยังไงเดี๋ยวสั่งเพิ่ม
ได้จ้ะ งั้นเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะก่อนก็ได้จ้ะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟนะ
โอเค ไปยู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 
ครับ
นี่จ้า
โอ้
โอ้ย น่ากินจังเลยอ่ะ
เออ น่ากินจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ย
แถมราคาถูกด้วยเนาะ
อืม
แม่ค้าใจดีจริงๆเลยอ่ะ
แนวช้อนช้อนช้อน
ขอบคุณนะจ๊ะ ทานให้อร่อยนะคะ
เออเดี๋ยวแม่ค้า ฉันว่าห้าถ้วยน่าจะไม่พอ งั้นฉันสั่งเพิ่มอีกห้าถ้วยแล้วกันนะ
ได้จ้ะรอสักครู่นะคะ
โอเค มาเลย อืม
อืม อร่อยเนี่ย
เฮ้ย บาทเดียวทำไมอร่อยขนาดนี้
อืม
อืม อืม
รับข้าวต้มกี่ถ้วยจ๊ะป๋า
ห้าถ้วยจ้ะ
ได้ค่ะ ไปรอที่โต๊ะนะคะ
ครับ
เฮ้ย จะหมดแล้วเหรอ ไม่ไม่กินให้หมดถ้วยนั้นอะ
ที่สั่งเพิ่มได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ของลูกค้าแค่ห้าถ้วยนี่ ของป๋าอีกห้าถ้วย เออ ขอโทษนะคะคุณลูกค้า พอดีว่าฉันเสิร์ฟผิดอะค่ะ ฉันเสิร์ฟเกินไปห้าถ้วย งั้น ฉันขอเก็บคืนนะคะ
งั้นไม่เป็นไรค่ะ เอาไว้ตัวนี้ก็ได้
โอเคค่ะ
บ๊อบ
หึ
จะกินหมดปะเนี่ย เยอะขนาดเนี้ย
โอ้ยหมดสิ ถ้วยเล็กนิดเดียวเอง คำเดียวก็หมดแล้ว
มาแล้วค่ะ ข้าวต้มห้าถ้วย ขอโทษนะคะที่มาช้า
ไม่เป็นไรจ้ะ
ดีจังมีข้าวต้มฝากท้องทุกวันเลย แถมข้าวต้มอร่อยและถูกด้วย
ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ ยังไงก็มาฝากท้องบ่อยๆนะคะ
ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวป๋าจะมาทุกวันเลย
งั้นทานให้อร่อยนะคะ อืม
คิดเงินด้วยครับ
ค่ะ ทั้งหมดยี่สิบถ้วยยี่สิบบาทค่ะ
เดี๋ยวนะ ทำไมยี่สิบบาทอะ ฉันสั่งรอบแรกอะห้าถ้วยแฟนฉันสั่งอีกห้าถ้วยรอบสองอีกห้าถ้วยมันก็ต้องสิบห้าบาท แล้วทำไมยี่สิบบาทอะ
เออ ก็รอบสองฉันมาเสิร์ฟให้สิบถ้วยนี่ค่ะ
เออ จริงด้วยป๊อป ป๊อปลืมใช่ปะ
ไม่ป๊อปไม่ได้ลืมแต่ป๊อปสั่งแค่ห้าถ้วยอีกห้าถ้วยป๊อปไม่ได้สั่ง
ก็เมื่อกี้ฉันบอกแล้วนี่คะว่าฉันเสิร์ฟผิดแล้วกำลังจะเก็บคืน แต่ว่าคุณบอกว่าให้วางไว้แล้วคุณก็กินต่อ
นี่ ถึงฉันจะบอกให้เธอวางไว้เนี่ยนะ เธอก็ไม่ควรมาเก็บตังค์ฉัน เพราะว่าเธอเสิร์ฟผิดเอง
ป๊อป แค่ยี่สิบบาทเองก็จ่ายเขาไปเถอะ นี่ครับ
ไม่ได้นะพี่บิ๊ก เราไม่ได้เป็นคนผิดยายนี่ต่างหากที่ผิดอ่ะ นี่ ควรจะจำใส่กะโหลกและสมองไว้นะว่าไม่ควรมาเสิร์ฟผิดอีกอ่ะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าถ้วยก็สิบห้าบาท เอาไปแค่นี้แหละ ปะพี่บิ๊กเดี๋ยวเราต้องไปเที่ยวต่อกันอีกอะ
ป๊อป ป๊อปไปคนเดียวเถอะ พี่ไม่ไปอ่ะพี่ว่าจะกลับบ้านเลย นี่ครับ หนึ่งร้อยบาทไม่ต้องทอนนะครับ แล้วก็ขอโทษแทนผู้หญิงคนนี้ด้วยนะครับ พี่ไปก่อนนะ
เออบิ๊ก บิ๊ก บิ๊กบิ๊กรอก่อนบิ๊ก ได้ไปร้อยหนึ่งแล้วนี่ นี่บิ๊ก บิ๊กจะไปจ่ายเงินให้มันทำไมอ่ะ บิ๊กรู้ไหมบิ๊กทำแบบนี้มันฉีกหน้าป๊อปนะ
ขอโทษนะป๊อปที่บิ๊กฉีกหน้า แต่ป๊อปรู้ตัวปะ ว่าสิ่งที่ป๊อปทำมันแย่มากเลย
มันแย่ตรงไหนบิ๊ก
แม่ค้าข้าวต้มเขาอุตส่าห์ใจดีกับเรานะ ขายให้เรากินในราคาที่ถูก แต่ป๊อปเนี่ยกลับเอาเปรียบเขา พี่ถามจริงๆ จิตใจป๊อปเนี่ยทำด้วยอะไร ลองกลับไปคิดทบทวนดูนะ ว่าสิ่งที่ป๊อปทำเนี่ยถูกหรือเปล่า ถ้าคิดได้เมื่อไหร่ เราค่อยกลับมาเจอกัน แต่ถ้าป๊อปคิดไม่ได้ เราก็อย่าเจอกันเลยป๊อป
คิดเงินด้วยค่ะ
Oh my god
ทั้งหมดนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
โอ้ ตายละทำไมถูกแบบนี้ล่ะคะ
มันจะดีเหรอครับ เกรงใจนะครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะว่าพวกเราอะ รวยมาก
ไม่รวยธรรมดานะคะ รวยเวอร์
ป๊อป ฉันมีอะไรจะให้แกดูแหละ ฉันซื้อกระเป๋ามาใหม่ ราคาก็แค่ สามแสนบาท เบาๆ
โอ้ยกา คือแบบสวยมากเลยอะ แต่ฉันว่ากระเป๋าของแกน่ะยังถูกไปอีกนิดนึงนะ นี่จ้ะ กระเป๋าของฉัน ทรงพอร์ช ราคาเบาๆ หกแสนหก ยังไม่พอ มีนี่ด้วยจ้า กระเป๋าสตางค์สวยหรูดูแพงราคาก็เบาๆ สี่หมื่นห้า
ก็สวยดีนะแก
สวัสดีครับ โห วันนี้ ลูกค้าทั้งสวยทั้งรวยทั้งสองท่านเลยนะครับ วันนี้ลูกค้าทั้งสองท่านจะรับอะไรดีครับ
อุ๊ยนี่เจ้าของร้านมารับออเดอร์เองเลยเหรอคะ งั้นฉันเอาโกโก้ค่ะ
ส่วนฉัน เอาโกโก้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าหวานน้อยแล้วก็เข้มกว่า
งั้นขอเปลี่ยนนะคะพอดีว่าไม่อยากทานซ้ำกับใครอะค่ะงั้นเอาเป็น นมเย็นละกันค่ะขอแบบเย็นๆเลยนะคะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ใช่ค่ะ ไม่โดจะมาเนี่ย
นั่นน่ะสินี่ก็รอตั้งนานแล้วอะ
อ๋อ โด มาสายตลอดเลยนะ
อืม
Sorry นะ พอดีว่า เรียก maid ที่บ้านร้อยกว่าคนมีเรื่อง เปิดแอร์ให้เฟอร์นิเจอร์กับแมวที่บ้านนานไปหน่อยอะ ช่วงนี้มัน hot weather มาก ๆ เลย กลัวว่าเฟอร์นิเจอร์กับแมวที่บ้านจะ hot อะ ก็เลย delay นิดหน่อยอะจ๊ะ
แหมโดไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษกับพวกเราก็ได้นะ แบบว่าเบื่อมากที่จะต้องฟังภาษาอังกฤษเพราะว่าที่บ้านก็พูดภาษาอังกฤษตลอดเวลาพูดภาษาไทยเหอะเนาะจะลืมภาษาไทยหมดแล้วอะ
Sorry นะ อุ๊ย อ่ะขอโทษที พอดีว่ามันชินกับการพูดอยู่ที่บ้านนะจ๊ะ
ก็จริงอ่ะโด นี่ฉันก็ชินนะกับการ speak English อะไรแบบเนี้ย เนี่ยอีกนิดเดียวเท่านั้นอ่ะ ฉันว่าฉันจะลืมภาษาไทยแล้วอ่ะ ฉันว่าเราคุยภาษาไทยกันละเนาะ
ใช่ใช่ สร้อย สร้อยใหม่ละจ๊ะ
โอ๊ย ใช่จ้า อันเนี้ยเป็นสร้อยเพชรแท้จากเบลเยียมค่ะน้ำร้อยเลยนะ นี่รู้ไหม ฉันเนี่ยบินไปที่ประเทศเบลเยียมโดยตรงเลย ไปซื้อมาโดยเฉพาะเลยนะ ราคาเฉพาะสร้อยเนี่ยก็สองล้านกว่าบาท เอ๊ะ ยังไม่รวมกับต่างหูนะสี่ล้านไปปลายๆ เบาๆ
ฉันว่านะมันก็ไม่แพงเท่าไหร่ <laughs> วันหลังอะถ้าเธอจะซื้อเธอบอกฉันได้นะพอดีว่าอยากจะซื้อมาแบบไว้ใส่นอนเล่นๆสักสองสามเส้น
แหมแหมแหม พวกผู้หญิงนี่ก็ชอบซื้อสร้อยเครื่องประดับอะไรมาสะสมดูไร้สาระจังเลยเนาะ แต่ผู้ชายที่เท่อย่างฉันเนี่ยสิ ชอบซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม นาฬิกาสะสม ราวๆก็สี่ห้าล้านนะจ๊ะ
<laughs> นี่ เราสั่งน้ำกันไปแล้วเนาะอย่างสแป๊กมาเดี๋ยวยังไงโดสั่งเพิ่มตามหลังละกันเนาะ
ของคุณหวานโกโก้หวานน้อย ส่วนนมชมพูของคุณป๊อปได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว คุณโด แหมวันนี้คุณโดหล่อเท่จังเลยนะครับ คุณโดจะรับน้ำอะไรดีครับ
เจ้าของร้านนี้พูดจาดีเหมือนเดิมเลยนะครับ มีหวานกินโกโก้ ป๊อปกินนมเย็น งั้น ผมเอาชาไทยก็ได้ครับ
ได้เลยครับชาไทยนะครับ แหม เหมาะกับคุณโดหล่อเท่จริงๆนะครับ สักครู่นะครับ น้ำได้แล้วครับคุณโด แหมชาไทยเหมาะกับคุณโดจริงๆนะครับ ทานให้อร่อยนะครับ
Thank you ครับ
งั้นเรามาชนกันดีกว่าไหมมาครบแล้ว ไอ้เชียร์
อืม อิ่มกันเรียบร้อยแล้วเนาะ งั้นฉันเรียกคิดเงินเลยนะ โทษนะคะ คิดเงินด้วยค่ะ
โอ้ my god นี่ ไม่ได้นะตีปากแตกเลยหวาน
อะไร
มันพูดอย่างนั้นไม่ได้ you ต้อง speak English you ต้องพูดว่า check bill yeah
อะ
check bill ไหนลองพูด check bill
โอเค อืม เช็คบิลด้วยค่ะ
อ้าว
แหมก็ไหนจะพูดว่า ไม่อยากพูดภาษาอังกฤษแล้วไงกลัวลืมภาษาไทยอ่ะ
กบกบ
อ่าทั้งหมดนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
ตายละทำไมถูกแบบนี้ล่ะคะ ถูกมากเลยอะ
นั่นน่ะสิคะ มันถูกเกินไปหรือเปล่าคะ งั้นคราวหน้าคราวหลังถ้าพวกเรามาที่นี่อีก ก็บวกราคาเพิ่มไปเลยนะคะสามเท่า พอดีว่าพวกเราอะค่ะ ไม่ชอบจ่ายหลักพัน เอาอย่างนี้นะคะ ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาทใช่ไหม ฉันให้เลย สองพัน ไม่ต้องทอน คิดซะว่าเป็นทิปนะคะ พอดีว่า ไม่อยากได้เศษ
เอ่อ มันจะดีเหรอครับ เกรงใจนะครับ
นี่ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะแค่เนี้ยจิบจิบขนหน้าแข้งยี่หวานเนี่ยไม่ร่วงหรอกค่ะอ่ะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวป๊อปเนี่ยให้ติปเพิ่มไปอีกเมื่อกี้ยี่หวานติปห้าร้อย ป๊อปให้สองพันแล้วกันค่ะ
เกรงใจนะครับคุณป๊อป โอ้ มันเยอะนะครับเนี่ย
โอ้ยไม่หรอกค่ะเศษบนหลังตู้เย็น
มานี่มานี่ เฮ้ย เท่าไหร่นะ
สองพัน
<laughs> พี่ให้สามพัน
โอ้โห มันจะเยอะเกินไปใหญ่แล้วนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะว่าพวกเราอะ รวยมาก
ไม่รวยธรรมดานะคะ รวยเวอร์
เจ้าของร้านครับครั้งหน้าถ้าพวกเราสามคนมาเนี่ยก็คิดราคาพิเศษบวกๆไปเลยนะครับพอดีว่าพวกเรารวยอะครับ
ก็ได้ครับถ้างั้นผมขอตัวนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เกรงใจจังเลยครับ
ไม่เป็นไรครับ เออ หวานป๊อป แล้วนี่พวกแกสองคนจะกลับกันยังไงหรอ
อืมพอดีว่า daddy จะมารับอ่ะด้วยรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู พอดีว่า daddy ห่วงมากไม่กล้าให้กลับบ้านคนเดียว
แล้วแกอ่ะยายป๊อป
ของฉันน่ะคุณพ่อ ส่งคนขับรถมารับอ่ะอืมน่าจะ ขับเอาพาชมาหรืออาจจะเป็นพอชได้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเห็นว่ารออยู่ตรงปากซอยเดี๋ยวฉันเดินไปอีกนิดนึงแล้วค่อยขึ้นรถก็ได้ <laughs> เพราะว่า คนขับรถบอกว่าจะปูพรมแดงมาที่ร้านเลยเกรงใจเพื่อน
ขนาดนั้นเลยเนาะ
อ้าวนี่เราโดล่ะ
พอดีว่าฉันขับ บี วาย ดี มา งง ไม่รู้จักอะดิ
อ๋อ ไอ้รุ่นนั้นไงโอ้รุ่นนั้นขับดีมากเลยอุณนี่ว่าจะซื้อเหมือนกันโอ้
รู้ เออวิหรูมาก
เล็งไว้เหมือนกัน เล็งไว้เล็งไว้
งั้นเราก็แยกกันเลยดีกว่าเนาะ
ได้จ้าบายนะ บายจ้าเพื่อนสาว บายแล้วจ้า
โอ้ย ดีนะจบภาษาอังกฤษมางั้นตายแน่เลย โอ้ย
นี่ทุกคนอยากทานอะไรเนี่ยสั่งได้เต็มที่เลยนะวันนี้ฉันเลี้ยงเอง
โอ้โห คุณนายป๊อปรวยเวอร์เวอร์
ผมว่า ไม่น่าจะเรียกคุณนายนะครับ
อ้าวคุณบิ๊กนี่คุณอยากจะมีเรื่องเหรอคะ
เปล่าครับ พอดีว่าผมแค่พูดความจริง
ความจริง ความจริงอะไรเหรอคะ
ก็เมื่อวานเนี่ย ผมเห็นคุณป๊อปเดินออกจากร้านไปก็ถอดส้นสูงแล้วก็บ่นว่าเจ็บเท้าไม่ค่อยได้ใส่รองเท้าส้นสูงแบบนี้สักเท่าไหร่ แล้วก็ผมเห็นอีกนะครับคุณป๊อปเนี่ยแวะร้านชำซื้อมาม่าซอไปกินด้วยใช่ไหมครับ และในระหว่างกินเนี่ยคุณป๊อปก็ยังมโนอีกว่ากินพิซซ่า
อืมพิซซ่าหน้าซีฟู้ด
แล้วยังบ่นอีกนะครับว่าพรุ่งนี้ จะหาอะไรไปอวดเพื่อนๆที่ร้านกาแฟดี ใช่ไหมครับคุณป๊อป
ป๊อป นี่แกจนแต่แกแกล้งรวยเหรอ
คุณหวานครับ คุณเองก็ไม่ต่างจากคุณป๊อปนะครับ
ทำไม ฉันทำไม
เมื่อวานเนี้ย ผมเห็นนะครับว่าคุณหวานเนี่ยนั่งรถเมล์กลับบ้าน แล้วก็ยังกินข้าวคลุกกับน้ำปลาด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ยร้อน หิวด้วย โอ้ย ข้าวกับน้ำปลาก็ได้ โถ่ย ไม่มีตังค์จะกินอย่างอื่นหรอก ท่องไว้ I love sodium ไม่
ในระหว่างกินเนี่ย คุณหวานก็ยังบ่นอีกว่าพรุ่งนี้ จะแต่งตัวยังไง จะเอาอ c เซสซอรี่อะไรไปอวดเพื่อนๆอีกดี ใช่ไหมครับคุณหวาน
หืม นี่พวกเธอสองคนโกหกว่ารวยเหรอ นิสัยแย่มากเลย
คุณโดก็ใช้ย่อยนะครับ ผมเห็นนะครับว่าคุณโดเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์กลับหอ และระหว่างที่จอดรถขึ้นหอเนี่ย คุณโดยัง หยิบกระดาษที่เป็นรูปสเต็ก มโนว่าตัวเองเนี่ย จะกินสเต็กแต่ว่าไม่ได้กิน
โอ้ยเอ้ย เวลาถึงแมนชั่นแล้วทำไมวันนี้มันเหนื่อยจังวะเนี่ย สเต็ก สเต็กจะได้กินสเต็กเมื่อไหร่เงินก็ไม่มีโอ้ย สเต็ก สเต็ก สเต็ก
ใช่ไหมครับคุณโด
อ่า แกฉันขอโทษนะที่โกหกว่ารวยอ่ะ
ฉันก็เหมือนกัน ขอโทษนะ ก็ที่ฉันทำตัวรวยอ่ะ เพราะฉันไม่อยากให้พวกแกรังเกียจว่า ฉันจน
ส่วนฉันน่ะก็แค่อยากอยู่ในสังคมคนไฮโซอ่ะ แต่ก็ไม่คิดว่าความลับจะมาถูกเปิดเผยแบบนี้ พวกแกอย่าเลิกคบฉันเลยนะ
พวกคุณจำไว้นะครับ คนเราเนี่ย จะมีชีวิตที่มีความสุขได้ ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง เราอยากได้ความจริงใจจากใคร เราก็ต้องให้ความจริงใจกับเขาคนนั้นก่อน ผมว่าพวกคุณเนี่ยอย่ามาอวดรวยแข่งกันเลยนะครับ มันจะทำให้พวกคุณเองเนี่ยเหนื่อยกับการใช้ชีวิตเปล่าๆนะครับ
อืม คุณบิ๊กคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว งั้น วันนี้ เราขอกินฟรีได้ไหมคะ พอดีว่าเมื่อวานเราให้ติปคุณเยอะไปนิดนึง <laughs> ไม่มีตังค์แล้ว
นะคะ
ก็ได้ครับ วันนี้ผมถือว่าเลี้ยงทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
คุณโด ชาไทยเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
โอเครอสักครู่นะครับ
โกโก้ค่ะ
ชานมชมพู โอเค สักครู่นะครับ
นมชมพูค่ะ
นมชมพู โอเค
ก็น่าจะบอกกันให้เร็วกว่านี้
ทำไปกันกันนะคัน พอดีเลยอ่ะชิลเลยคราวนี้
เหมือนกันเลยอ่ะ ตอนนี้คันหูมากเลย
นี่ก็ไปซื้อจากสำเพ็งมา
เหมือนเนาะ
เรายังเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ถ้าไม่มีใครคบก็มีกันอยู่แค่นี้แล้วเนาะ
เข้าใจกันแล้วเนาะ